สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่าน วันนี้ข่าวสารการรับสมัครงานของกรมแพทย์ทหารอากาศ สอบคัดเลือกลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนจำนวนที่จะรับทั้งสิ้น 23 อัตราไม่ต้องผ่านภาคกของกพ.นะครับ เรามาดูสาระสำคัญของประกาศของกรมแพทย์ทหารอากาศนะครับ ตำแหน่งและวุฒิเดี๋ยวเราดูแนบท้ายประกาศนะครับ สาระสำคัญ ลำดับแรกเป็นเรื่องของ เอกสารในการรับสมัครซึ่งท่านต้องเตรียมนะครับ Walk in ไปสมัครถึงที่เลยนะ สิ่งแรกคือบัตรประจำตัวประชาชนนะพร้อมสำเนา1ฉบับ 2 เป็นรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกขนาด1นิ้วจำนวน3รูป และข้อ3เป็นต้นฉบับคุณวุฒิการศึกษาและระเบียน แสดงผลการเรียนพร้อมสำเนาอย่างละ1ฉบับนะครับ และ4เป็นสำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัครบิดามารดาของผู้สมัคร หากบิดาหรือมารดาถึงแก่กรรมต้องนำสำเนา ใบมรณบัตรของบิดาหรือมารดาหรือหนังสือรับรองของนายทะเบียนท้องถิ่น แสดงสัญชาติของบิดาหรือมารดาไปแสดงด้วยพร้อมสำเนา อย่างละ1ฉบับนะครับ ข้อ5กรณีเป็นชายให้นำสมุดประจำตัวทหารกองหนุนหรือว่าสด8หรือทะเบียนกองประจำการสด3หรือใบรับรองผลการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการกองประจำการสด43พร้อมสำเนา1ฉบับ และ6คือผู้สมัครที่เป็นหญิงหากทำการสมรสแล้ว ก็ให้ถ่ายสำเนาใบสำคัญการสมรสไปแสดงด้วยจำนวน1ฉบับนะครับ สถานที่รับสมัครสมัครด้วยตนเองได้ที่กองอำนวยการโรงพยาบาลทหารอากาศศรีกัน กรมแพทย์ทหารอากาศแขวงศรีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เบอร์โทรศัพท์ 025346000 ต่อ 47510 ในเวลาราชการทุกวัน เวลาราชการก็คือ 0830 ถึง 1630 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 11 สิงหาคม 2565 นะครับ สำหรับการแต่งกายผู้สมัครที่เข้ารับการสอบคัดเลือกจะต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยงดสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น และสวมรองเท้าแตะโดยเด็ดขาดสุภาพสตรีต้องสวมกระโปรง และรองเท้าหุ้มส้นเท่านั้น ตั้งแต่การสมัครสอบภาควิชาการการสอบสัมภาษณ์กรณีที่แต่งกายไม่เหมาะสมให้ถือว่าเป็นผู้ขาดความรับผิดชอบ และขาดความพร้อมเบื้องต้นในการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งที่เข้ารับการสอบคัดเลือก ซึ่งจะพิจารณาตัดสิทธิ์ในการเข้ารับการสอบคัดเลือกทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้น ตั้งแต่ท่านไปสมัครเลยครับก็ให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อยจนถึงการสอบทุกขั้นตอนนะ ก็ต้องพึงระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวตกม้าตายนะ ผู้สมัครเข้ารับการเลือกสรรจะต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบและรับรองตนเองว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ตรงตามประกาศรับสมัครจริงและจะต้องกรอกรายละเอียดต่างๆในใบสมัครพร้อมทั้งยื่นหลักฐาน ในการสมัครให้ถูกต้องครบถ้วนในกรณีที่มีความผิดพลาดอันเกิดจากผู้สมัครไม่ว่าด้วยเหตุใดๆหรือว่าวุฒิการศึกษาไม่ตรงตามคุณวุฒิของตำแหน่งที่สมัคร อันเป็นผลทำให้ผู้สมัครไม่มีสิทธิ์สมัครเข้ารับการเลือกสรร ก็ให้ถือว่าการรับสมัครและการได้เข้ารับการเลือกสรรครั้งนี้เป็นโมฆะสำหรับผู้นั้นนะครับตรวจให้ดีนะคุณสมบัติและก็วุฒิการศึกษาด้วยนะครับ จะมีการสอบภาควิชาการในวันที่ 15 สิงหาคม 2565 เริ่มตั้งแต่ 09.00 น.นะครับ วิชาที่สอบสถานที่สอบและประกาศผลการสอบจะแจ้งให้ทราบภายหลังตอนนี้ก็คือขั้นตอนการสมัครก่อนนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราดู ตารางกลับหัวหน่อยเดี๋ยวผมขอกลับด้านนิดหนึ่งนะครับ นะครับก็เป็นบัญชีรายละเอียดตำแหน่งและคุณวุฒิที่เปิดรับสมัคร ท่านใดจะสมัครตำแหน่งแรกก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับก็เพศชายหรือว่าหญิงก็ได้ ท่านต้องจบมีวุฒิปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะครับเขารับ5คนอัตราค่าจ้างก็ 15,000 บาท ท่านใดสนใจสมัครช่างไฟฟ้านะครับก็ต้องเป็นเพศชายนะครับ วุฒิก็เป็นปวส.ช่างไฟฟ้า ท่านก็จะได้ค่าตอบแทน 11,500 มีเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวรายเดือนอีก400 บาท ก็ว่าง1อัตรานะครับ ถ้าเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เป็นเพศชายนะครับเป็นปวชนะสาขาช่างไฟฟ้าหรือว่าสาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับเงินเดือนก็ 9,400 มีค่าครองชีพ 1,000 นะครับ1อัตรา ต่อไปเป็นพนักงานช่วยการพยาบาลนะครับ หญิงหรือชายนะม.ต้น แล้วก็ม.ปลายก็ได้นะครับเงินเดือนก็ 8,690 เงินเพิ่มค่าครองชีพ 1,310 บาทตรงนี้รับเยอะหน่อยนะครับ10อัตรา พนักงานธุรการนะครับชายหรือหญิงม.ต้นถึงม.ปลายเนี่ยนะ 8,690 บาท ค่าครองชีพก็ 1,310 บาทนี่ว่าง4อัตรานะครับ พนักงานช่วยการบริการแผนกทันตกรรมนะครับชายหรือหญิงม.ต้นถึงม.ปลายนะ ก็ค่าตอบแทน 8,690 บาทค่าครองชีพ 1,310 บาทว่าง1อัตราแล้วก็สุดท้ายคือ นักจัดการ งานทั่วไปนะครับชายหรือหญิงม.ต้นถึงม.ปลายก็วุฒิ ได้รับค่าตอบแทน 8,690 เงินเพิ่มค่าครองชีพ 1,310 บาทว่าง 1 อัตรานะครับ สนใจก็สมัครตามวันเวลาที่กำหนดไว้ที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่แรก เดี๋ยวไฟล์นี้ผมก็จะแนบไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับท่านก็สามารถดูได้ เตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของวุฒิการศึกษาคุณสมบัติการแต่งกายนะ อย่าให้พลาดนะครับแต่งกายให้ถูกต้องนะขอให้ทุกคนที่มีความตั้งใจนะครับประสบความสำเร็จได้ทำงานตามประสงค์ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ